New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาสุดพิเศษ เริ่มต้นเพียง 699,000 บาท สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki.co.th ลุ้นการ์ดนักเตะบวก8และไอคอนแบบฟรีๆ แค่ทำ mission ก็ได้ไปครอบครองทันทีครับ กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดมีเกมอุ่นเครื่องนัดต่อไปพบกับอาร์เซนอลคือวันเสาร์ต่ออาทิตย์เวลาตี 4ครับ เป็นเกมที่เอริก เทนฮากน่าจะใช้ผู้เล่นชุดใหญ่มากขึ้น เพื่อทดสอบทีมในการเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างทีมปืนใหญ่ ซึ่งนักเตะทยอยเดินทางไปถึงสหรัฐอเมริกากันแล้วครับ อังเดร โอนาน่าก็เดินทางตามไปสมทบแล้วเช่นกัน จากภาพที่ปรากฏในสนามบินเมื่อคืนสโมสรยืนยันประกาศคว้าตัวโอนาน่าเรียบร้อย เขาจะสวมเบอร์ 24 ลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด แต่คาดว่าน่าจะยังไม่ลงสนามในเกมพบอาร์เซนอลครับ นักเตะเปลี่ยน bio ในอินสตาแกรมเป็นนักเตะยูไนเต็ดแล้ว ความฟิตของโอนาน่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้ เพราะก่อนเซ็นสัญญาเขาฟิตซ้อมในยิมอยู่ก่อนแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องนั้น น่าจะเป็นส่วนของความเข้าใจในแผนการเล่น และการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมโดยเฉพาะกองหลังมากกว่า ที่เอริก เทนฮากจะใช้เวลาในการปรับตัวก่อนจะลงแข่งขันเกมอย่างเป็นทางการแฟนๆอยากเห็นโอนาน่าลงเล่นเกมไหนเป็นเกมแรกในการอุ่นเครื่องพิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้ในประเด็นนี้ อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับบรรยากาศในทีมครับบรูโน่ แฟร์นันเดสยืนยันเองว่าเขาถูกเลือกให้เป็นกัปตันทีมคนใหม่ และมีการประกาศจากสโมสรแทนที่แฮร์รี่ แม็กไกวร์เจ้าของปลอกแขนเดิม บรูโน่มีภาวะผู้นำที่ค่อนข้างสูง และเขาจะเติมเต็มส่วนนี้ให้กับยูไนเต็ดได้อย่างสมบูรณ์ อาจจะมีความเป็นห่วงอยู่บ้างที่บรูโน่อาจจะหงุดหงิดง่ายไปหน่อยในบางช็อตแต่หลายคนก็เชื่อว่าเมื่อเขาได้รับความไว้วางใจ น่าจะทำได้ดีขึ้นในเรื่องของการโฟกัสกับเกมในสนามเพื่อช่วยทีมคว้าชัยชนะ ผลงานของบรูโน่นับตั้งแต่ย้ายร่วมทีมในเดือนมกราคมปี 2020 ครับ ลงเล่น 185 เกม ยิงได้ 64 ประตู แอสซิสต์ 65 ครั้ง แชมป์ลีกคัพ 1 สมัย รางวัลเซอร์แมตต์บัสบี้ นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสร 2 ครั้ง นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพรีเมียร์ลีก 4 ครั้ง และติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปี PFA 1 ครั้ง โดยรายงานของซามูเอล ลัคเคิร์จากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเผยว่านอกจากบรูโน่ แฟร์นันเดสที่เป็นกัปตันทีมแล้ว นักเตะที่สโมสรมองว่าอยู่ในกลุ่มซีเนียร์และเป็นผู้นำเหมือนกันก็คือราเฟล วาราน คาเซมิโล มาคัส แรชฟอร์ด ทอม ฮีตัน และก็ลุค ชอครับ บรรยากาศในทีม Talk Sport รายงานว่าเอริก เทนฮากได้บอกกับแฮร์รี่ แม็กไกวร์ว่าไม่จำเป็นต้องย้ายออก แม้จะไม่ได้สวมปลอกแขนกัปตัน ความสัมพันธ์ของผู้จัดการทีมและนักเตะยังดีอยู่ แม้ว่าแม็กไกวร์จะผิดหวังที่ไม่ได้เป็นกัปตันทีมต่อจากความรู้สึกที่เขาเผยออกมา และถ้าเขาได้อยู่กับทีมโอกาสที่จะเสริมกองหลังคนใหม่ก็จะยากขึ้น และยังมีแนวโน้มที่เทนฮากจะเซ็นสัญญาระยะสั้นกับจอห์นนี่ อีแวนอดีตกองหลังของทีมเข้ามาอยู่ในขุมกำลัง ทั้งนี้การเดียนสื่ออังกฤษยืนยันว่าเชลซีไม่ได้สนใจแม็กไกวร์ตามที่เป็นข่าวครับ พวกเขากำลังมุ่งมั่นตามแผนงานใหม่ของมอริซิโอ โปเชติโนที่ใช้ผู้เล่นอายุน้อยผสมผสานกับนักเตะชุดใหม่ และนักเตะประสบการณ์เพื่อสู้ศึกในฤดูกาลหน้า ร็อบ ดอสันจาก ESPN ก็รายงานเหมือนกันว่าเอริก เทนฮากยังเปิดกว้างกับโอกาสในการดึงอีแวนมาร่วมทีมในซีซั่นนี้ อาจจะเป็นสัญญาระยะสั้น 1 ปี ซึ่งนายใหญ่ของพวกเราประทับใจอีแวนในการฝึกซ้อมที่แคริงตันกับการทำงานร่วมกับนักเตะที่มีอยู่ครับ ฟอร์มในเกมล่าสุดของอีแวนทำได้ดีในครึ่งหลังใช้ประสบการณ์คอยช่วยน้องๆ ดักบอลแรก และป้องกันการโจมตีเร็ว ความเห็นจากแฟนบอลส่วนใหญ่ก็มองว่าการเซ็นสัญญาถือเป็นเรื่องดี เพราะว่าอีแวนเป็นนักเตะเก่าของเราอยู่แล้ว มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก และไม่ต้องเสียค่าตัว อีกทั้งเขาเข้าใจสถานการณ์ว่าเป็นตัวเลือกรองไม่จำเป็นต้องลงเล่นทุกนัดครับ สำหรับสถานการณ์ของดอนนี่ ฟานเดอเบกที่ยิงประตูในเกมล่าสุด แม้หลายคนจะให้กำลังใจในการต่อสู้เพื่อตำแหน่งภายในทีม เจมส์ ตักเกอร์นักข่าวเทเลกราฟรายงานว่าอนาคตของดอนนี่ยังไม่แน่นอนกับขุมกำลังที่ทีมมีอยู่ โดยเขาอาจจะเกี่ยวเนื่องกับดิวลามุสฮอยลุน แต่การเจรจาล่าสุดอตาลันตายังคงต้องการเงินสดเพียงอย่างเดียว ไม่ต้องการนักเตะเข้าไปพ่วงในดีลแต่อย่างใด ดอนนี่ ฟานเดอเบกบาดเจ็บไปตั้งแต่เกมพบบอร์นมัธเมื่อช่วงต้นปีครับ และเขาใช้เวลาพักรักษาตัวราว 6 เดือน ก่อนจะกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้ง ดอนนี่มักจะโชคร้ายอยู่เสมอ ทั้งได้ลงเล่นท้ายเกม เวลาในสนามมีน้อย นักเตะโดนใบแดงและเขาต้องเป็นคนเสียสละโดนเปลี่ยนตัวออกเป็นต้น ถ้าเขาได้อยู่กับทีมต่อแฟนๆก็พร้อมให้กำลังใจ เพราะเห็นถึงสีหน้าแววตาและความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม ที่จะพยายามพิสูจน์ตัวเอง อีกหนึ่งดีลฝั่งขาออกแมนยูไนเต็ดกำลังรอเรื่องเอกสารจากอัลนาเซอร์ เพื่อให้การย้ายทีมของอเล็กเตเลสไปที่ซาอุดิอาระเบียเสร็จเรียบร้อยในราคา 4 ล้านปอนด์ หลังทั้งสองสโมสรตกลงรายละเอียดกันได้หมดแล้ว เตเลสเป็นตัวเลือกที่ถูกดึงมาแทนที่เซกิโอ เลกิลอน ที่ตอนนั้นแมนยูเต็ดสนใจก่อนในยุคโอเลกุน่าโซชาครับ แต่เรอัลมาดริดต้องการเซ็นสัญญาซื้อกลับเอาไว้ทำให้ยูไนเต็ดเลยเปลี่ยนเป้าหมายมาที่เตเลสแทน เพราะตอนนั้นทีมมีลุคชอเป็นตัวหลักเพียงคนเดียว แต่พอเวลาผ่านไปเอริก เทนฮากเข้ามาคุมทีม แบ็กชาวบราซิลก็ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องความยืดหยุ่นในการเล่นโดยเฉพาะเรื่องเกมรับ สโมสรจึงตัดสินใจขายออกไป ซึ่งราคาถือว่าถูกมากและขาดทุนพอสมควร มาดูเรื่องดาวรุ่งกันบ้างครับ คนที่โดดเด่นมากๆใน 2 เกมแรกคือคอบบี้ไมนูที่โชว์เลี้ยงแหวกเอาชนะ 1-1 แบบมั่นใจและคุมแดนกลางได้โตเกินอายุ รายงานจากสตีเฟนเรลสตันจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเผยว่าไมนูได้รับแจ้งจากเทนฮากแล้วว่าเขาจะเป็นนักเตะในทีมชุดใหญ่ในซีซั่นที่กำลังจะมาถึงไม่ถูกปล่อยยืมตัว ไมนูสร้างความประทับใจให้เพื่อนร่วมทีมและรุ่นพี่ อีกทั้งยังมีทักษะความสามารถที่โดดเด่นเกินอายุ ปัจจุบันเขาอายุ 18 ปีครับ เล่นได้หลากหลายตำแหน่งในมิดฟิลด์ทั้งตัวต่ำ ตัวปั้นเกม หรือจะขยับมาเป็น box to box สายพลังงานก็ได้ พูดถึงดาวรุ่งอีกหนึ่งคนที่มีโอกาสย้ายออก สื่ออังกฤษหลายที่รายงานตรงกันว่าเอริกเทนฮากมีแนวโน้มปล่อยชาลีซาเวจแบบดิวขายขาด นักเตะไม่ได้เดินทางไปทัวร์ที่สหรัฐอเมริกา ตอนนี้มีหลายสโมสรในแชมเปี้ยนชิพกำลังพูดคุยในดีลทั้งพอร์ตสมัธ คาร์ดิฟ รอเทอร์แฮม รวมถึงเรดดิ้ง เอริกเทนฮากนั้นเด็ดขาดมากๆ ถ้าเขามองว่าคนไหนไม่เข้ากับปรัชญาก็พร้อมปล่อยออกทันทีครับ แต่ที่สื่อตั้งคำถามก็คือจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ที่จะขายถาวร หรือควรปล่อยยืมก่อน แต่เมื่อเทียบกับศักยภาพที่ได้เห็นจากฟอร์มล่าสุดดูแล้วคอบบี้ไมนูและแดนกอร์จะเด่นกว่าซาเวจจริงๆ อย่างที่แฟนบอลแมนยูเต็ดทราบดีว่าเอริกเทนฮากต้องการใช้ระบบ 4-3-3 เป็นแผนหลักในฤดูกาลที่ 2 ของเขากับทีม เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการเล่นเกมรุกและเกมรับครับ เราอาจจะได้เห็นกองกลางยืนเป็นหน้ากระดานมากขึ้น แต่ละคนจะทำหน้าที่สอดประสานและส่งเสริมซึ่งกันและกัน โดยมิดฟิลด์ที่ยืนเยื้องออกไปด้านข้างจะต้องทำหน้าที่ทั้ง support ปีก ช่วยเล่นเกมรับกับแบ็ก เติมขึ้นไปขึงหน้ากรอบเขตโทษ ยิงไกล สอดเข้าช่อง และสร้างสรรค์เกม เวลาเล่นเกมรับนั้นพวกเขาต้องยืนปกป้องสกรีนบอลหน้าผู้เล่นด้านหลัง 4 คนตามแต่ละช่องด้วยครับ เพื่อไม่ให้คู่แข่งโจมตีได้ง่าย มาดูจากขุมกำลังที่ทีมมีสามารถทดแทนกันได้หลากหลาย บางคนอาจจะยังเป็นแค่ข่าว บางคนมีแนวโน้มดึงเข้ามาสู่ทีม แต่ขุมกำลังที่เทนฮากมีจะเอื้อต่อกองหน้าที่จะจบสกอร์ได้มากขึ้น ถ้าฮอยลุนเข้ามาครับ รวมถึงแรชฟอร์ดและอองโตนี่มักเซล แดนกลางแน่นและหลากหลายกว่าเดิม มีคาเซมิโร่ เมาส์ เอริคเซ่น และบูโน่เป็นแกนหลัก standby โดยดาวรุ่งและตัวหมุนเวียนทั้งไมนู ฮานิบาล และจะรวมถึงสกอตต์แม็กโทมิเน โดยดีลที่อาจจะเกิดขึ้นหลังฮอยลุนถ้าสโมสรทำงานสำเร็จตามเป้าหมายก็คือโซฟิยานอัมราบัตครับ ขึ้นอยู่กับดีลฝั่งขาออกทั้งสกอตต์แม็กโทมิเนและเฟร็ดคนใดคนหนึ่ง รวมถึงตำแหน่งอื่นๆที่อาจจะมีการปล่อยออกเพิ่มเติม รายงานระบุว่าแมนยูไนเต็ดติดต่อเข้าไปที่ฟิออเรนติน่าแล้วเพื่อผลักดันในดีลนี้ อัมราบัตอาจจะไม่ใช่นักเตะระดับสตาร์ แต่ด้วยสัญญาที่กำลังจะหมดลงในปี 2024 ทำให้ฟิออมีโอกาสขายเพื่อป้องกันการเสียฟรี แต่หากไม่ได้อัมราบัตไมนูก็พร้อมขึ้นมาทดแทนหรือช่วยสลับหมุนเวียนกับคาเซมิโร่ได้ หวังว่าจะรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในวิดีโอนี้สำหรับการติดตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้ปีศาจแดงทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ